สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ เราจะมาวาดภาพผลไม้ง่ายๆสำหรับน้องๆที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการวาดภาพผลไม้นะครับ รูปทรงของผลไม้ที่เราใช้กินหรือที่เรากินกันอยู่เนี่ยเราต้องจำลักษณะของผลไม้แล้วก็นำออกมาเขียนนะครับ ผลไม้น่าจะเป็นสิ่งที่จะเขียนได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เรามาดูการเขียนสิ่งแรกก่อนหวังว่าน้องๆคงจะได้เอาไปใช้ในโรงเรียนนะครับ ก็คือ เราจะวาดแอปเปิลก่อนนี่แอปเปิล สายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะเห็นและเด่นชัดนะครับ ก็คือสายพันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์ที่ พันธุ์ของอเมริกัน นะ ล่างขึ้นมานะแล้วก็มีขั้ว นะขั้วเอียงๆนิดหนึ่ง นะฮะ เราก็จะได้โครงสร้างแอปเปิลเริ่มจากวงกลม พอวงกลมเสร็จปุ๊บ เราก็ เอาลักษณะของแอปเปิล ออกมานะครับล่างคร่าวๆออกมา หรืออยากจะมีแอปเปิลที่ผ่าออกมาเป็นชิ้น นะครับ นะเป็นชิ้น วางข้างๆนะฮะ หนึ่งชิ้นแอปเปิลทุกอัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็มีเม็ด นะ เสร็จแล้วเราก็ตัดเส้น ท่านี้เราก็จะได้ลูกแอปเปิลเตรียมเอาไว้สำหรับการไปลงสีต่อ พอเราได้แอปเปิลแล้วเราก็มาดูรูปต่อไปนะครับ เราจะวาดลูกส้ม ส้มก็เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง มีสีสีส้มอมเหลืองนะครับ นะแล้วก็ขึ้นวงกลมก่อน พอเราได้วงกลมเสร็จปุ๊บทำ ส่วนที่เป็นขั้ว ต่อ ก้านขึ้นไปนะฮะ ต่อก้านขึ้นไปอาจจะมี ใบเป็นองค์ประกอบนะ ถ้าเราเขียนเดี่ยวๆนะฮะ มีใบเป็นองค์ประกอบ ถ้าเขียนรวมเราก็เอาใบออก เวลาเรารวมผลไม้ลงไปนะ ลักษณะของ ลูกแอปเปิลก็จะเป็น เอ้ลูกส้มก็จะ ลูกส้มก็จะออกเป็น กลม นะ แล้วมีผิวขรุขระนิดหน่อย นะ นะ เราก็จะได้ ลูกส้มพร้อมกับใบ ครับ ก็ตัดเส้นนะครับ อันนี้เราก็จะได้ลูกส้ม ส้มเนี่ยก็จะมีส้มที่ออกเป็นสีที่นิยมทากันก็จะออกเป็นสี เหลืองๆอมส้มๆนะฮะ ถ้าทาสีเขียวก็จะกลายเป็นส้มเขียวหวานไป ต่อจากลูกส้มเราก็จะมาวาดแตงโม แตงโมปัจจุบันมันจะมีรูปทรงวงรีกับวงกลมนะฮะ ในที่นี้ครูติ๊กจะวาดแบบวงรีนะฮะ วาดวงรีให้ดู นะครับ เสร็จแล้วก็ จะมีขั้ว นะ นะ แตงโมเนี่ยมันจะเป็น เหมือนเป็น ไม้เลื้อยนะฮะ เป็นไม้เลื้อย ผิว นะ ผิวมัน สีเขียวเขียว เขียวอมดำๆนะฮะ แล้วก็มีลาย เป็นเขียวออก เขียวอ่อนหน่อยนะ มีลาย ให้เราล่างตาม เนี่ยตามรูป เราก็จะได้แตงโม น่าจะเป็นพันธุ์พวกพันธุ์จินตลาหรือพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วลักษณะเด่นของเขาคือเนื้อสีแดง เพราะนั้นเราก็จะผ่าข้างในออกมานะฮะ ผ่าข้างในหนึ่งชิ้นเอามาให้ดู แล้วเวลาเราล่างก็ นะครับ เป็น ครึ่ง ครึ่งวงรี นะครับ แล้วก็ปาด ปาดเส้น นะ มีลาย นะครับ แล้วก็ใส่เมล็ด เมล็ดเม็ดลงไป เมล็ดลงไป อันนี้ก็เตรียมไปสำหรับไป ระบายสีได้ ทีนี้เราตัดเส้น แค่นี้เราก็จะได้ลูกแตงโม แล้วก็ลบรอยดินสอออกนะครับ ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่เด็กๆนั้นจะชื่นชอบนะ แตงโมทานเย็นๆหวานชื่นใจ เรามาดูผลไม้ชนิดต่อไป ผลไม้ที่มีกลิ่นค่อนข้างจะฉุน บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบมัน ทุเรียนครับ ทุเรียน เรามาลองดูทุเรียน ทุเรียนก็จะมี ลักษณะของลูกก็จะออกเป็น ออกบนวงรีนะครับจะแบ่ง จะแบ่ง เป็นภูภูนะฮะเป็นลอนๆนะฮะเราวาดเป็นเป็นลอนๆแบบนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะมีขั้วนะฮะขั้วของทุเรียนก็จะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะพอเราได้ได้ลักษณะของเขาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยใส่หนาม นะ นะพอพอเราได้นี้เสร็จเราก็ใส่หนามตาม เนื้อของทุเรียนจะสีเหลืองนวลสวยนะครับนั้นเราก็เอามาอีกสักหนึ่งชิ้น ทำเส้นครึ่งวงรีนะฮะจะขึ้นคล้ายๆกับแตงโมนะฮะลบส่วนที่เขาทับไว้นะทับเส้น นะครับ เสร็จแล้ว ทุเรียนเนี่ยมันจะขึ้น จะมีไส้ตรงนี้ แล้วก็มีเนื้อแทรกอยู่ นะครับแล้วก็ใส่ หนาม พอเราได้รูปทรง ของเขาเสร็จแล้วเราก็มาตัดเส้น ครับตัดเส้นเสร็จเรามาเช็คดูอีกหน่อยนะครับด้วยการลบอย่างลบรอยดินสอออกนะฮะลบรอยดินสอออกทั้งหมดเสร็จก็คือเราก็จะได้รูปผลไม้ทุเรียนเพื่อเตรียมมาไว้ลงสีนะฮะผลไม้ชนิดต่อไปนะฮะมังคุดมังคุดจะเป็นผลไม้ของแถวตะวันออกนะฮะจันทบุรีระยองนะฮะ ผลก็จะออกเป็นลูก กลมๆนะฮะเราเราพยายามเขียนวงกลมขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้ว ขั้วมันจะมี นะฮะมีลูกกลมๆนะฮะอีกสี่ลูก นะฮะ เสร็จแล้วก็ขั้วของ มังคุดก็จะใหญ่หน่อยนะฮะ พอเราล่างนี้เสร็จเราก็จะได้แล้วได้รูปมังคุดนะตูดมังคุดก็จะเป็น ตรงก้นเขาก็จะเป็นคล้ายๆดอกนะเป็น ทีนี้ ผลของ เนื้อในเนื้อในของมังคุดเนี่ยสีจะสวยนะฮะ จะออกเป็นสีขาว เราก็ ลองผ่าให้เขาดู นะครับ เนื้อใน นะก็จะออกเป็นลักษณะนี้ นะพอเราได้แล้วเราก็ตัดเส้นนะครับ ที่สำคัญที่สุดเราต้องจำเราต้องจำนะฮะว่าลักษณะของผลไม้ที่ที่เราจะนำมาวาดเนี่ยและหน้าตาลักษณะเขาเป็นอย่างไรนะฮะถ้าเราจำได้เราก็จะนำมันมาเขียนได้แบบง่ายๆนะฮะสไลด์เส้นมันก็จะออกมาเป็นแบบที่เราต้องการนะเรามาดูผลไม้ที่รสชาติอร่อยหอมแต่เขียนยากคือสับปะรดสับปะรดเนี่ยมันจะเป็นวงรีนะฮะวงรีเหมือนเดิมนะฮะวิธีการเขียนให้ขึ้น คล้ายๆไข่นะฮะวงรีถ้าเป็นสับปะรด ศรีราชานะฮะ ถ้าเป็นสับปะรดนางแลก็จะลูกเล็กๆแต่นี้เราเอาของศรีราชามาเสร็จแล้วพอเราได้นี้เสร็จนะฮะสับปะรดตรงนี้ฮะก็จะมีขั้ว ขั้วบนขั้วล่างนะฮะ มันจะเป็นเนี่ยแล้วก็ตัดออกมา แล้วก็จะมีข้างบนนะฮะข้างบนก็จะออก เป็นใบเนี่ยเราเราทำใบ เนี่ย ใบก็จะเยอะข้างบน นะ ตรงที่น่าจะซับซ้อนหน่อยก็น่าจะเป็นตรงตรงตัวของตัวตัวสับปะรดให้เราทำเป็นตารางก่อน ทำเป็นตารางง่ายๆอย่างนี้นะฮะตีตารางไปเรื่อยๆแบ่งช่องให้มันประมาณเท่าๆกันนะฮะ ประมาณเท่าๆกัน นะฮะอย่างแบบนี้เสร็จทีนี้สับปะรดเนี่ยมันมี ลักษณะก็คือมันมีตาตาของตัวสับปะรดนะฮะก็ถึง รอบตัวนะฮะแล้วก็เขียน ให้เป็นดอก ดอกตาเขา นะฮะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันก็จะลงตามช่องของของที่เราแบ่งเอาไว้คร่าวๆแบบนี้นะฮะ ผิวของสับปะรดภายนอกก็จะออกเป็นสีเหลืองอมสีเขียวๆนะฮะส่วนเนื้อในมันก็จะออกสีเหลือง หอม หวาน สีเหลืองสวยนะฮะ นิยมเอาไปกินสดบางคนก็เอาไป ทำเป็นน้ำปั่น น้ำปั่นน้ำสับปะรดเอาไปทำน้ำสับปะรดคั้นอะไรพวกนี้ฮะแล้วแล้วแต่ นะครับยังมีผลไม้อยู่อีกหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นองุ่น ละมุด พุทรา ลองกองอะไรพวกนี้ฮะ ลำไย พวกนี้ก็เราก็สามารถเขียนได้แต่ผลไม้บางชนิดก็จะมีความซับซ้อนค่อนข้างจะเยอะเราก็เอาลักษณะที่มันเด่นๆอะไรพวกนี้นะฮะออกมา ส่วนใหญ่เด็กๆเวลาเรากินสับปะรดเราก็จะถูกเขาก็จะผ่ามาให้เราหมดแล้วเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะของผิวของสับปะรดลูกสับปะรดมันเป็นอย่างไรนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มาฝึกวาดรูปผลไม้แบบง่ายๆก็จะได้ไปหลายลูกหลายพันนะฮะหวังว่าคลิปนี้ น้องๆที่ดูอยู่จะนำไปฝึกและทำให้เก่งขึ้นไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปนี้ไว้ท่านที่นี้นะครับสวัสดีครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอสอนการวาดภาพใน part นี้นะครับใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมสามารถไปติดตามต่อได้ในเว็บของโครงการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้นะครับใครที่ดูแล้วคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากจะให้เราสอนตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวขอตัวก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ